สวัสดีครับ ผมทศคนบันคำมวงครับวันนี้พาพี่พาน้องมางมหอย บรรยากาศดีดีทงหน้าบันคำมวงตำบลยออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับอุดมสมบูรณ์ครับ บริเวณรอบๆผมเนี่ยนี่คือทาง ทางมาหน้าครับเออหน้าซี่ อันนี้คือหน้าซี่ครับหน้าซี่คือหน้าเป็นหน้าถ้ำ หน้าถ้ำคือหน้าดินเหนียวครับมีหน้าซี่ก็หน้าโคก หน้าโคกคือหน้าดินดินล้วนปนทรายครับเกินอันนี้หน้าถ้ำหน้าซี่หน้าฟังซี่ครับ บ้านผมเอิญเอิญหน้าฟังซี่ เป็นหน้าดินเหนียวครับหน้าดินเหนียว ก็สี แรงก็แรงเวลาแรงก็แรงเวลาถ่วมก็ถ่วมครับเพราะว่ามันติดแม่น้ำซี่นะครับติดเป็นซี่น้อยครับผม อันนี้บรรยากาศรอบๆครับบริเวณ ครับบรรยากาศดีดี ครับ นี่ทาง ทางทางนี่ก็เป็นทางริม ซี่หน่อยครับริมซี่ทางไปหน้าจะติดทางแต่ที่อยู่ติดกับซี่นะครับผม มันนี้สิพา พี่พาน้องมางมหอยครับ เบิ่งบรรยากาศไป ไปงมหอยกันครับมื้อนี้ว่างๆก็หาอยู่หากินครับตามภาษา คนบ้านนอกเขาครับเดี๋ยวพาลงไปงมหอยครับอยู่ฟังซี่นะครับเนาะ ไปกันครับผม เริ่มครับ มีย่างมาพร้อมครับ ไว้ใส่หอย <laughs> มามาลงไปครับมามามา งมหอยงมหอยครับ เออ อยู่บ้านคันบ่ ขี้ข้านอ่าคันดูขยัน ก็พอมีพอกินครับผม โอ้ มีคนงมหอยคน ได้บ่หอยน่ะ นี่ครับ บริเวณรอบๆฟังซี่ครับ ฟังซี่นะครับ ช่วงนี้ บท่านเข้าช่วงหน้าฝนเต็มกับน้ำสีบ่ค่อยไหลบันไดครับ น้ำก็ยังสิบ่ค่อยไหลบันได ครับ กันช่วงเข้าหน้าฝนเต็มๆน้ำก็สิเริ่มไหลขึ้นครับ ครับฟังซี่บรรยากาศรอบๆ มีเหือพร้อมครับ เดี๋ยวก็มางมหอยกันครับ ครับพร้อมแล้วลงงมหอยกัน โอ้ยของ ย่างครับนี่ย่าง โอ้ ดินล้มไหลครับโอ้ตายตาย ดินล้มแห้ง โอ้ ดินล้มเลิกครับ ดินลมแห้งไหล ดินลมประมาณหัวเขาเนี่ยครับ ดินดินดินลมดินโคลน โอ้ ลงไปหาที่ไม้กันครับ โอ้ คักคักคัก ดินลมแห้งไหล พอท่านได้อยู่ครับผม <laughs> โอ้อากาศร้อนแน่นี่ ลงเล่นน้ำเนี่ยงมหอยครับ อันนี้เคลื่อนหอยไล่ หน่อย ใส่ตัวหนึ่งใส่เข่ง งมหอยงมปลาถ้าได้ปลาก็เอาปลา ก็อยู่ครับหอยหน่อย หอยหอยขม หอยจูบหอยสารเอิญหอยจูบ หน่อยหน่อยแย่เอาเบิดนะครับ โอ้หอยไล่ ดินมันลมดินลมไหลครับ มาไง หายบ่ ดินมันลมขันดินลมสีพ่อมีหอยอยู่
อันนี้ที่สอง
โอ้ อันนี้หน่วยที่ว่าสมบูรณ์สุดเลยนี่หน่วยใหญ่เติบ
โอ้ยเลยบ่ได้ซ้ำ
<laughs> ใครอยู่ใครอยู่
อาจจะเป็น
โอ้เล่นเล่นน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ไปไหมโอ้
เอาเกี่ยวเลยดูเลย
มีอยู่พี่น้องมีอยู่หลายอยู่ ไปงมไป เอ้ย โอ้ โอ้ อืม ซอยเรื่อยครับ นี่เอาแค่มองเดียวได้นี่
นี่หนีออก
ฮะ
ปลาปลา
งาไม่พร้อม
ปลาวันนี้ยังวันนี้
ฮะ เข้าหา
โอ้ยจำไปละ
ฮะ
สาหลายสาหลายนี่คือ
บ่ ปลาบ่
ปลาต้องเยอะกว่า ออกไปเลย
เอาไปหรอไปยังบ่
จำเสมอ
ปลาอยู่ในขอนไม้ก็มี
อ๋อ
เอา เอาใหม่เอาใหม่ขึ้น ปุ๊บ ไม่ปลาอยู่ ไม่ปลาอยู่ โอ้โห ผุไหม
นี่ยังอีกล่ะ
ผุ
ป้าของเกี่ยวได้บักหลายแน่น่ะ
มันผุ
บ่เยาถุงก็บ่เอา
เอาถุงมาใส่
บ่มี
ย่างผุ หาถุงมาใส่บ่ล่ะถุงมีบ่
บ่มีดอก
ถุงเยอะฟัง
ก็เอาถุงมาเลยที่แรก หลายหน่วยหนึ่งว่าหั่นหน่วยใหญ่
ย่างบ่ได้ใส่โดนจังซี่ล่ะ กลับมาอยู่บ้าน นอกกะทำมาหากิน เอาถุงมานำเด้อ ถุง ถุงหานั่นถุงหยังก็ได้ แต่เนาะตึกแฮ ก็ได้บ่ ไม่ได้ใส่โดนมันผุ ย่างบ่ได้ใส่โดนทั้งเบิด อ๋อ ใส่ปลายังไงล่ะ
โอ้ยปลาขาวน้อย
ปลาขาวน้อยติ ไว้หาแหทีมาบานอยู่น้ำฟังซี่ ครับน้ำซื้ออยู่ขายขายบนแห โอ้ ไอ้หน่วยใหญ่พ่อน้อง หอยกาบ
น้อยน้อย
หอยกาบครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่อยู่นี่เออ โอ้นี่ ครับผมนี่ มาเด้อหอยหยังหอยกาบบ่นี่ สองในสมบูรณ์ครับ ย่างกับขาดบริษัทมาหลายปีสิบปี กลับมาอยู่บ้านก็เลยมาหางมงมหอยครับ อายุหากิน มีคนตึกแหก็มีครับตึกแห่หมอง ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ เดี๋ยวสิหาซื้อแหวานดอก คนมาได้ครับเนี่ย
โอ้ยมันย่อ
อ๋อมันย่อป่ะมาผู้เดียวป่ะ
อ้อพูดม่วนหนึ่งไปทั้งไกล
ดินลมแห้ง มาดูอะไรครับ
โอ้ยมาว่าหันเขาก็ได้วานสองเทียน
อ๋อ อ๋อ
วานก็นี่หรอก
อืม
ปลาขาวตุ้ยน้อยปลาขาว เก่งหน่อย
เอาเก่งหน่อยพี่
เก่งน้อย ว่าถึงเมื่อวานเนี่ย
ปลาขาวปลากระแยงหน่อยบ่
ปลากระย่างว่าท่านเห็นพ่อโต
ปลากระแยงมันเห็นดิ มีบ่ถุง
อยู่ใส่ล่ะอยู่บ้านไหน
อยู่บันข้าวม่วงนี่แหละครับ อยู่ข้าวม่วง
อยากมาย่ามเล็กมาเลยเด้อ
เออ มาไหนก็มากับบางๆก็มาหานี่แดดแดดวันคึม ก็สิหาไปเรื่อยๆแหละครับอยู่ โอ้บักกระจับเกือบ เกือบตำตัวนี้เจ็บได้ครับนี่
จับกันไหล
เออบักกระจับ ก็สิหางมไปเรื่อยครับเดี๋ยวอยู่แถวฟังซี่แหละอากาศร้อนงมเล่นน้ำไปน้ำนะครับ อันนี้ก็พอได้อีกแล้ว หาไปเรื่อยนะครับนะเดี๋ยวพอกันไม่โอกาสหน้าครับเดี๋ยวผ้าสีหาเรื่องดีๆไม่เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ทดคนบันข้าวมวงครับกดซับ ซับสไครต์นะครับเด้อ สวัสดีครับฝากแค่นี้ก็ได้ครับมื้อนี้เด้อ